ดูผมเป็นดิ ยังหลุดอยู่
ห้ามใจเอาไว้ก่อน จะได้ไม่ดูรีบร้อนจนเกินไปคำว่ารักเก็บไว้ข้างใน แต่เธอก็เอาแต่แกล้งหยอด จะไม่ให้ฉันใจร้อนจะให้ฉันทำอย่างไร ก็ฉันชอบเธอ ไม่ทน อีกแล้ว มันจะทนไม่ไหวเธอช่วยหยุดน่ารักที่เธอได้ไหม ถ้าเธอนั้นยังไม่ฟังฉันนั้นจะสาปให้เธอ ให้เธอหลงฉันเพียงคนเดียวทุกวันไม่ว่าหันทางใดก็เจอผูกใจฉันไว้ที่เธอให้มีฉันคนเดียว จงเตรียมตัวไว้ให้ดี บอกรักฉันทุกครั้งไม่ว่าที่ไหน ฉันจะทำให้เธอได้ชดใช้กันด้วยคำว่ารักเรื่อยไป ให้เราจะมองตากันทุกวัน บังคับให้รักฉันตลอดไป ด้วยมนต์แห่งความรัก ฉันจะใช้มันมาใจของเธอ คนอะไรน่ารักจัง ก็ชอบมาให้ความหวังทำให้ฉันรักหมดใจ ใช่ไหมเธอ ฉันกลัวจะสาย อาจจะดูใจร้ายขอจองเธอเอาไว้ไม่ให้ไปไหน ถ้าเธอนั้นยังไม่ฟังฉันนั้นจะเสกให้เธอ ให้เธอลองฉันเพียงคนเดียวทุกวันไม่ว่าหันทางไหนก็เจอผูกใจฉันไว้ที่เธอให้มีฉันคนเดียว จงเตรียมตัวไว้ให้ดี บอกรักฉันทุกครั้งไม่ว่าที่ไหน ฉันจะทำให้เธอได้ชดใช้กันด้วยคำว่ารักเรื่อยไป สะกดใจเธอแบบนี้ทุกวัน ขอสั่งให้รักฉันตลอดไป ด ด้วยมนต์แห่งความรักฉันจะใช้มันมาใจของเธอ บอกรักฉันทุกครั้งไม่ว่าที่ไหนหรือให้ฉันบังคับให้เธอต้องมนอยู่ในภวังค์แห่งความรัก และสักล้านครั้งเธอพอใจไหมและฉันนั้นต้องการแค่หัวใจของเธอแค่เธอผู้เดียวอยู่ที่ฉันบอกเลยฉันจะรักเธอตลอดไปฝากหัวใจไว้ที่เธอ ขอโทษด้วยที่รักก็เธอทำให้ฉันรักเธอทั้งใจ
せーの
สวัสดีค่ะ พวกเราคิสึคิสึเนะค่ะ
งั้นเรามาเริ่มแนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะ มิวคิสึคิสึเนะสีส้มค่ะ
มิว สวัสดีค่ะ เบลคิสึคิสึเนะสีชมพูค่ะ
เบล สวัสดีค่ะ เฟนคิสึคิสึเนะสีฟ้าค่ะ
เฟน
สวัสดีค่ะ ออนคิสึคิสึเนะสีเขียวค่ะ
ออน
สวัสดีค่ะ บีฟคิสึคิสึเนะสีม่วงค่ะ
บีฟ
สวัสดีค่ะ ไอซ์วายคิสึคิสึเนะสีเหลืองค่ะ
ไอซ์วา
ค่ะ แล้วก็เพลงที่เพิ่งจบไปเมื่อกี้นะคะ เป็นเพลงซิงเกิลที่ 3 ของพวกเรามีชื่อเพลงว่า
Magic Love
ค่ะ ก็ใส่ความน่ารักลงไปเยอะจากซิงที่ 1 และซิงที่ 2 มากนะคะไงก็อยากฝากทุกคนติดตามนะคะ ทุกๆเพลงในทุกช่องทางแพลตฟอร์มเลยนะคะ
เฮ้ยแล้ววันนี้เรามากันกี่คนนะ1 2 3 4 5 6 7 เฮ้ย
หายไปไหนหนึ่งคนนะ
ตรงนี้หายไป
เรียกว่า
ใครบอกครบ เดี๋ยวครบจริงๆ วงเรามี 7 คนค่ะ มีคนนึงคือพี่กีตาร์สีแดงค่ะ วันนี้ติดภารกิจทางการศึกษาเลยไม่ได้มา
เพลงต่อไปเลยดีกว่า
งั้นเราเพลงต่อไปกันเลยดีกว่าไป
อย่าโดนเท้า
เหนื่อยเหนื่อยที่ต้องมาเจอเรื่องเซ็งกับปัญหามากมายหลายสิ่ง บางทีก็ถอดใจ อยากจะโยนมันทิ้งไป หากวันนี้มีเราก็ดี จะอยู่ตรงนี้จะคอยรับฟัง จะคอยช่วยปลอบใจ และจะเดินไปด้วยกัน อยากจะได้เธอและฉันจะเฝ้ารอ คอย วันที่เราได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้ง ในวันที่ฟ้า ไร้เมฆหมอกแค่มีเธออยู่ข้างกันมีเพียงฉันและเธอเราคอยเติมเต็มความรักเป็นความช้ำเป็นความสุขเพียงเธอกับฉันจับมือไปด้วยกันเปลี่ยนเรื่องราวเลวร้ายให้กลายเป็นดี ในวันที่เราต้องห่างกันไกล อยากให้รู้มีคนห่วงใย อยู่ตรงนี้ และจะคอยคิดถึงกัน อยู่ตรงนั้นจะเป็นอย่างไร เกิดปัญหาอะไรบ้างไหม เป็นห่วงนะ และยังคงคิดถึงเธอ อยากเจอหน้าเธอ และฉันจะเฝ้ารอ คอย วันที่เราได้กลับมาเดินทางตามความฝัน เพียงเธอกับฉัน ร่วมสู้ต่อ เราจะผ่านไปด้วยกัน หากว่าโชคชะตาลิขิตให้เราต้องแพ้แต่ว่าฟ้าไม่เป็นใจเพียงเธอกับฉันจับมือไปด้วยกันหากเรื่องราวที่ร้ายร้ายไปด้วยกัน วันที่เราได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้ง ในวันที่ฟ้า ไร้เมฆหมอกแค่มีเธออยู่ข้างกัน วันที่เราได้กลับมาเดินทางตามความฝัน เพียงเธอกับฉัน เดินสู้ต่อ เราจะผ่านไปด้วยกัน หากว่าโชคชะตาลิขิตให้เราต้องแพ้ แม้ว่าฟ้าไม่เป็นจริงเพียงเธอกับฉันจับมือไปด้วยกันข้ามเรื่องราวที่ร้ายร้ายเพียงเธอกับฉันจับมือไปด้วยกันความใฝ่ฝันของเราจะคว้ามา
เกือบหลุด ข้างนี้เดี๋ยวใช่ไหม
มีความฝัน และเราจะไปด้วยกัน เพียงแค่เรามีกันและกันมาเดินร่วมทาง เส้นทางจะยากเย็นแค่ไหนแม้มีอะไรมาขวางรวมพลังและจะก้าวข้ามมันไปด้วยใจ ไม่หยุดฝัน และเราจะเดินก้าวไป ไม่ว่าอะไรจะมาขวาง ถ้าพวกเราอยู่ข้างกันก็ไม่กลัวทั้งนั้น ความฝันที่เราเฝ้ารอก็จะได้ดังใจ ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน เส้นทางไปสู่จุดหมายแม้จะไกล เท่าไร จะไม่ท้อ อาจมีบางครั้งนะใช่ไหมที่เธอรู้สึกว่าไม่ไหวแต่มีพวกเราคอยยืนใกล้ๆเราไปด้วยกัน ไม่หยุดฝัน และเราจะเดินก้าวไป ไม่ว่าอะไรจะมาขวาง มุ่งมั่นทำอย่างสุดพลังเพื่อได้สิ่งที่หวัง ความฝันที่เราเฝ้ารอจะไปคว้ามันมา เมื่อแสงสว่างในใจยังนำทางไปสู่ความฝันยิ่งใหญ่ ก้าวไป ไม่เคยท้อ ขอเธอได้โปรดช่วยจุดไฟในหัวใจของฉัน ให้รักช่วยส่องเส้นทางที่ฉันต้องเดินไป เข็มทิศก็คือหัวใจ นำทางไปสู่ความฝันยิ่งใหญ่ ถ้าพวกเราอยู่ข้างกันก็ไม่กลัวทั้งนั้น ความฝันที่เราเฝ้ารอก็จะได้ดังใจ ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน เส้นทางไปสู่จุดหมายแม้จะไกล เท่าไร
ค่ะก็วันนี้นะคะ โชว์ของพวกเราก็จบไปแล้วทั้งหมด 3 เพลงนั่นเองค่ะ
หอบแหกๆกันหมดเลย
คือไม่มีแรงจะพูดแล้วตอนนี้
เชื่อว่าคนข้างล่างก็หอบเหมือนกัน
ทุกคนสนุกไหมคะ ขอหน้ามาหน่อย ขอหน้ามาหน่อย เอ้า เอ้า
สนุก
เย้
ก็วันนี้ก็ขอบคุณทางงาน Aidoru นะคะ ที่เชิญพวกเรามาแสดงในวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ